คู่เวรเนี่ยต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ไม่เคยทำบุญร่วมกันมานะครับ เคยแต่ก็ทำบาปและจองเวรมากกว่า เรื่องของเรื่อง คือเคยทำบุญ เคยอธิษฐานขอเกิดร่วมกัน แต่ลืมฝึกอยู่ร่วมกันแบบปรองดอง ลืมช่วยกันรักษาศีลข้อกาเม พอมีชู้ให้จับได้ไล่ทัน ก็เจ็บใจกันแทบต้องฆ่าแกง เสร็จจากนั้น เจอกันใหม่ก็รักกันใหม่ แล้วก็ทะเลาะกันใหม่ หรือนอกใจกันใหม่ พอห่างหายไปพักหนึ่ง เพียงเขาหรือเธอกลับมาหาด้วยท่าทีหงอยๆเศร้าๆ ก็จะทนสงสารไม่ได้ และเลือกจะทนต่อทั้งที่ไม่เหลือกำลังจะให้ทนอีกแล้ว ถ้ารู้ทางกรรมเสียหน่อย ตอนกลับมาดีกันอีกที ให้ต่ออายุรักด้วยความตั้งใจร่วมกันที่จะละบาปละเวรเลิกแล้วต่อกัน เปลี่ยนเป็นตั้งหน้าตั้งตาคิดดี พูดดี ทำดีต่อกัน การจากกันชั่วคราวของพวกคุณ จะเท่ากับเป็นการปล่อยให้ความรักตายไป เพื่อให้มันเกิดใหม่อย่างไร้มลทินในวันหนึ่ง ถาม หากเราวางเฉยกับพฤติกรรมของสามีที่ออกนอกลู่นอกทาง เพราะเราไม่ต้องการเดินเข้าไปสู่ความทุกข์ มันถูกต้องหรือไม่ที่ไม่ได้เตือนเขา ควรปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรกรรมหรือเปล่า ถ้าเรามีจิตใจที่เป็นสุข และพูดด้วยความสงบสุข เป็นคำเตือนเรียบๆ บอกว่าการทำอย่างนี้มันบาป ใจจะแยกเป็นหลายใจ ฟุ้งซ่านไม่เป็นสุข เขาจะจำและจำแน่นไม่ลืม กับทั้งรู้สึกฝืดฝืน และนึกถึงใบหน้าและคำพูดของเราทุกครั้ง หากจะต้องทำผิด ตรงข้าม ถ้าด่าแวดแวดเหมือนหลายๆคน เขาจะไม่จำอะไรติดหัวไว้เป็นประโยชน์เลย ส่วนการดูดายไม่พูดเลย ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ ใช่ไหม เอาเป็นทำใจไว้ว่า เราพูดด้วยความเมตตาอยากให้เขาเป็นสุข จากนั้นเขาจะทำอะไรก็ต้องอุเบกขา ด้วยความคิดว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแล้ว หมายเหตุผู้อ่าน และก็ต้องไม่ลืมหลักที่ว่า สุขทุกข์ทางใจที่กำลังเจอนั้น ก็ต้องเป็นผลมาจากอดีต ซึ่งอาจเป็นชาติก่อนๆที่เราเคยทำไว้กับคนอื่นเช่นกัน ความทุกข์ที่เราได้รับก็คือการใช้หนี้กรรมอย่างหนึ่ง ทุกข์มากแค่ไหน เวรกรรมก็หมดเร็วมากขึ้นเท่านั้น ก็น่าจะช่วยให้วางอุเบกขาได้ง่ายขึ้นนะครับ